สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี ก็เลยมีโอกาส มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมทุกๆวันจันทร์ได้ทุกๆวันนะครับ ออกเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับสามทุ่มยี่สิบเก้านาทีนะครับออกทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับเมื่อวานนี้ขออภัยด้วยนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะ ก็ขอวันนี้เอาใหม่นะครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดมีมามีไม่มานะครับตามธรรมดาเนาะก็ต้อง รอจังหวะดีๆนะครับชนชอบค่อยจัดนะขนาดทั้งชนทั้งชอบยังไม่มาเลยเนาะอืมประมาณนี้ ชนหลายสำนักกันก็ยังไม่มาเลยก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะอ่าชนชอบค่อยว่ากันไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆเพื่อความบันเทิงไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอ่า ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดใครกดติดตามแล้วก็กดถูกใจอย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะเป็นหลักนะครับแล้วก็ลำลำเลยมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับไม่เจ็บไม่จนนะอมตะเลยนะครับไม่เจ็บไม่จนนะร้อยยี่สิบปีเลย <laughs> ถ้าไม่เจ็บไม่จนนะ ร้อยยี่สิบปี ถ้าร้อยยี่สิบปีอยู่แบบ ติดเตียงอย่าเอาเลยเนาะไม่เอานะแบบนั้นนะเคยเห็นมาเยอะแล้วบางคนก็ อายุยืนก็จริงแต่ว่าติดเตียงตลอดเลยห้าปีสิบปีประมาณนี้ตายภาระลูกหลานนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ ลาว วี ไอ พี สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกนะเน้นที่ห้ากับหกนะครับ ห้าอะไรห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้านะครับส่วนหกนะครับ หกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับไปกลับนะครับไปไม่กลับตับแตกนะอืมวิ่ง ลูด ลูดห้ากับหกนะครับ ลอง สี่นะครับประมาณนี้นะ ชนชอบค่อยจัดลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มยี่สิบเก้านาทีประมาณนี้ยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละมันจะออกใกล้เคียงกันกับลาวอะไรสารพัดลาวสามลาวอยู่ตรงนั้นออกเวลาไล่เลี่ยกันเลยล่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนมากถ้าออกถ้าออกลาวนี้ลาวถัดไปก็จะไปออกด้วยนะเลขเดียวกันนี่แหละเพราะมันออกใกล้ๆกันเวลาเดียวกันประมาณนี้นะครับ ห้า ห้า เอาห้าแล้วกันเนาะอ่า เนาะกับใครล่ะ ตัวเองทำอยู่คนเดียวมันเนาะ อ่ะ เนาะก็เนาะอ่า เนาะนะอย่าเนาะก็แล้วกันอ่า อ่ามีฟันธงที่ห้านะอ่าที่ห้า ที่ห้านะครับประมาณนี้นะลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน เฮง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 โชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ